สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พบกับผมจุนพลานนะครับ ได้เอาพระของหลวงปู่ทวดรุ่นศิริมงคลปี สามแปด ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นงานบุญสร้างศาลาการประเรียนวัดประสาทบุญญาวาสกรุงเทพนะครับ รุ่นนี้สร้างกันหลายเนื้อนะครับ สร้างทั้งรูปหล่อเหรียญปั๊ม แล้วก็เนื้อผง มีทั้งสีขาวและสีดำ เนื้อผงก็จะมีอย่างรูปภาพที่ท่านเห็นกันนี้นะครับ เป็นพระที่หาง่าย และก็เป็นพระที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งของวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ซึ่งอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาวท่านได้มาปลุกเสกด้วยนะครับ พระเนื้อผงที่ท่านเห็นอยู่นี้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นจำนวนมาก และพบเจอหลายที่ ซึ่งเป็นพระที่แจกในงานบุญกับผู้ที่ทำบุญในงานการสร้างศาลาการประเรียนของวัดนะครับ ถือว่าเป็นการปลุกเสกใหญ่อีกพิธีหนึ่งของวัดปราสาทบุญญาวาสในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นี้นะครับ มีทั้งสายอยุธยากรุงเทพนครปฐมและกาญจนบุรีได้มาร่วมปลุกเสกพระชุดนี้กันนะครับ อย่างเช่นอยุธยาก็มีหลวงปู่ทิมวัดพระขาว หลวงพ่อรวยแห่งวัดตะโก หรือรวยเพิ่มพูนนั่นแหละครับ เข้ามาปลุกเสกในงานนี้ด้วย รวมทั้งสายนครปฐมก็มีหลวงพ่อเปิ่นแห่งวัดบางพระนะครับ แล้วก็หลวงพ่อสวัยแห่งวัดปีดารามนะครับ กาญจนบุรีก็มีหลวงพ่อลำไยแห่งวัดทุ่งราชาจังหวัดกาญจนบุรีเป็นต้น และอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาว ผู้เป็นสหายธรรมของหลวงปู่ทิมแห่งวัดช้างให้มาร่วมปลุกเสกในงานนี้ด้วยนะครับ เรื่องพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาวท่านได้มาปลุกเสกในพิธีนี้ เท่ากับว่าหลวงปู่ทิมแห่งวัดช้างให้ท่านได้มาปลุกเสกร่วมด้วย เพราะทั้งสองท่านเป็นสหายธรรมกันมาอย่างเหนียวแน่น และร่วมพิธีปลุกเสกพระกันอยู่หลายครั้งหลายคราจนท่านได้มรณภาพไปนะครับ พระหลวงปู่ทวดไม่ว่าจะสร้างที่วัดไหน ถือว่ามีพุทธคุณสูง และมีประสบการณ์ทุกรุ่นนะครับ ยิ่งเป็นพระที่สร้างขึ้นมาเพื่อสร้างศาลาการประเรียนของวัดเพื่อแจกจ่ายงานบุญแล้วไม่ต้องพูดถึงนะครับ เรื่องพุทธคุณของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด มีพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นพระนิรันตราย ไม่ว่าใครหรือผู้ใดของติดคอหรืออาราธนาติดตัวไป ก็ไม่มีตายโหงเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่หลายคนใช้แล้วเจอกับตัวเอง ในเรื่องของพุทธคุณหลวงปู่ทวดแห่งวัดช้างให้ วันนี้ผมจุนพลานขอแนะนำรุ่นนี้นะครับ รุ่นศิริมงคล สามสิบแปด ที่ออกวัดปราสาทบุญญาวาสกรุงเทพมหานคร นี่คือเนื้อดำนะครับ ที่เราสามารถพบเจอกันได้ในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งเป็นพระดีที่ราคายังไม่แพงยังอยู่หลักร้อยกันอยู่นะครับ สามารถเก็บและบูชากันได้นะครับ ซึ่งเป็นพระที่อาจารย์นองแห่งวัดทรายขาวท่านได้ขึ้นมาปลุกเสกในงานนี้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นพระดีและมีพุทธคุณสูงอีกรุ่นหนึ่งของวัดปราสาทบุญญาวาสเจอก็เก็บกันได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นศิริมงคล สามสิบแปด นี่คือเนื้อออกเหลืองนะครับ เป็นพระรุ่นเดียวกันที่สร้างในปีนี้นะครับ พระที่มีขนาดเล็กนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งเด็กผู้หญิงและสำหรับทุกคนนะครับ ที่ชอบพระที่มีขนาดเล็กไม่ใหญ่มากเกินไปนะครับ หลังก็จะมีเลขยันต์และเขียนคำว่าวัดปราสาทบุญญาวาส สองห้าสามแปด ซึ่งเป็นพระที่ชัดเจนและมีการปลุกเสกโดยอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาว ซึ่งพระรุ่นนี้มีการทำหลายเนื้อนะครับ ทั้งรูปหล่อหลวงปู่ทวด และเป็นเหรียญโลหะ แล้วก็พระผง อย่างเช่นองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อเงินที่เป็นรุ่นเดียวที่มีราคาแพงนะครับ เป็นพระที่มีหลักพันตามเนื้อเงินนะครับ เป็นพระที่ออกแบบได้สวยงามอีกรุ่นหนึ่งของวัดปราสาทบุญญาวาสรุ่นนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีเลขยันต์และก็เขียนคำว่า วัดปราสาทบุญญาวาส สองห้าสามแปด และก็ต่อโค้ดณไว้นะครับ ที่พบเจออีกก็จะมีเนื้อทองแดงหรือเนื้อตะกั่วเป็นต้นนะครับของรุ่นนี้นะครับ ถ้าทุกท่านเจอก็สามารถเก็บกันได้นะครับ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่ท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชอบช่วยกดไลค์และกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เก็บพระแท้ซึ่งเป็นพระใหม่ในวันนี้ วันข้างหน้าอาจจะมีราคาอย่างแน่นอนครับ จากผมจุ๊น พันล้านขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ